สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Brooklyn in
นครนาย
เย
ก
้ เราจะไปไหนกันครับบุ๊ก
เราอย่าไปล่องแก่ง
ล่องแก่งแล้วก็อะไร
ขับรถ ATV
เอ้ยวันนี้เราจะไป Adventure กันนะครับเรามีเพื่อนร่วมเดินทางด้วยนะครับ ยังไงอ่ะ มันไม่ไปอ่ะ
มองหน้า
เฮ้ย Brooklyn แล้วเราอยู่นครนายกอ่ะ แล้วมันไม่ไปอ่ะ คืออะไรอ่ะ Brooklyn อย่างนี้ทำไงอ่ะ
ไม่รู้
ฮะ เฮ้ย ไปแล้ว
ขอขอขอ
นี่ครับ เราถึงร้านข้าวแล้วนะครับ เราเจอ เอ้ยเร็ว เราเจอผู้ร่วมทริปครับ นี่ แล้วก็นี่ครับ มาจูครับ มาจู กับข้าวมื้อแรกครับ กับมาจูครับ แล้วก็กับ Brooklyn ครับ แล้วก็น้องอันครับ นี่ มีเอ่ออะไรบ้างวะ
หมูหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือ
เนี่ย
อันนี้ปลาเนื้ออ่อน อันนี้กุ้งคั่วพริกเกลือ อันนี้กุ้งผัดคะน้า อันนี้อะไรก็ไม่รู้ และอันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เข้ามาแล้ว
นี่ครับ เราถึงแล้วครับ
ที่เจอฟ้า
ที่พักแล้วนะครับ
มีสระว่ายน้ำใหญ่มาก
นี่ เหรอไหนนี่ครับสระว่ายน้ำเอ้ยไม่ใช่สระว่ายน้ำนี่ครับ ที่พักแล้วครับ หลังภูเขานะครับ หน้าภูเลย หน้าภูกระดึงอ่ะบุรีไปไปพาอันไปให้อันพาไปรีวิว
ครับคนนี้คือมาจูครับ
เออ
ฮัลโหลฮัลโหล
ยังไม่เสร็จเลยจะรีบไปไหนฮะ
ถือเองถือเอง นี่คือน้องอันนะ
ขอถือหน่อยขอถือหน่อย
ขอป้าหนูขอเข้าไปในนั้นนะ
เข้าไปได้โล่งจัด
นี่เป็นห้องนอนครับ ห้องที่หนึ่ง หรูหรามาก และดูเสียงประตู
ใหญ่มาก นี่มีสระด้วยนะคะ
ลึกป่ะ
ไม่ลึก มาพักแล้ว <laughs> ถ้าบูจะเล่นน้ำลงมาก็มาเล่นตรงนี้นะ
ครับนี่ผมตั้งกล้องแล้ว มา มาเช็คของในกระเป๋าด้วยครับครับ ว่าในกระเป๋ามีอะไรบ้าง
ฮาโร่
มีทุ่ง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 ซากุระ
ซาฮูระ กาบูกาบูชิโนเอซาซิโน
โบเนกาอัมบาลาบู แล้วก็ปรึ๊บปรึ๊บปะปิม
แล้วก็มีแบงกาโมนะคะ
ยังกาโบห้าสิบบาท ทาโร่ อร่อยมาก เขาสปอนเซอร์ ทาโร่
อีหมา
ไปครับเรามาพักที่ ช่อมะม่วง ไม่ใช่ช่อชะมวงไม่ใช่ช่อมะม่วง
พ่อชมวงนะคะ สั่งอาหารได้สงสัยน่าจะอยู่
โอ้
นวดไป วันนี้มาจะมาเก้าอี้นวดนะครับ
มาดูนั่งสบายมาก
สบายมากเลยค่ะ
ที่บ้านเดี๋ยวก็มี
โคตรเท่โคตรเท่โคตรเฟี้ยวฟ้าว
โคตรเท่อะ อันนี้จะเป็นอ่า
เรื่องของใครคนนี้
แปะนมกับอึ้มนก
ไปดูอุ้มน้องนอนด้วยกัน
เจอิง
เจอิง
พี่ฟ้า
พี่ฟ้า
มาจ
มาจู
แล้วก็ของเราครับอันนี้เจเอยครับข้างบน
ู อันนี้อันนี้จะเอ่ย
และเราดองล่างนะครับ
อันนี้ Brooklyn ครับกับแปะป๊าป๊า
แล้วก็ เรามีห้องน้ำดูห้องน้ำ
ห้องน้ำนะครับจะเป็นห้องน้ำสีฐาน
ห้องน้ำอย่างเท่อะ นี่ครับห้องน้ำ feel feel โซเยอร์
เขาเรียกว่า feel no door no door
No door คือ
ไม่มีประตู
เฮ้ย
เป็นไง
แน่นอนนี่ครับเราพร้อมพร้อมยังครับเนี่ย
พร้อมมากเพราะเดี๋ยวรถกระบะจะมารับเราตอน
อ๋อ
บ่ายสองครึ่ง
โอเคโอเคมาที่ร้านนี้นะครับนี่ผู้ร่วมเราครับ
กำลังจะเดินทาง
เราเราต้องนั่งสองแถวไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกินข้าวที่นี่ตอนเย็น
นี่นี่นี่ตรงเนี้ยสวย แต่ไม่มีหลังคา
เป็น เป็นนี่ เป็นนี่ คาเฟ่โอ้โห ดูครับ ATV ครับ
โอ้ย reaction วะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง จริงๆแค่ถ้าพวกรีไปน้องอันจบเลยนะ จบเลยไม่รู้ไปจบไปตรงไหนเลย
จบกันตกป่า เดี๋ยว
<laughs> มาแล้วครับแก๊งเราครับ แก๊งเราเก้าคันครับบุรีคันไหน
เดี๋ยวหนูเอาสีเหลือง
อ่าไปนี่เราคันนี้ครับ นี่ครับ เก้าคันครับขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ เก้าคันครับ ไป เดี๋ยวมาดูตอนนี้ตอนนี้ยังไม่เลอะใช่ไหมยังไม่เลอะยังไม่ยังไม่เลอะ
เดี๋ยวดูตอนหลังก็รู้
เดี๋ยวดูตอนเลอะดูตอนเลอะ มาแล้วครับตอนนี้เราขึ้นรถแล้วนะครับ บุกเล่นตอนนี้เราขึ้นรถแล้วนะครับเราจะขับไป เราจะขับไปตรงนู้นนะครับนี่
ใครสั่น
ไอ้ที่เห็นไปข้างหน้าเลย ล่องแก่งล่องแก่งล่องแก่ง ไปครับ ไปแล้วไปแล้ว
คนไพ่ในโกกันเด้
ดื้อดื้อ ดื้อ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  นี่ครับเรา กำลังอยู่แวะนี่ใช่ไหมเขาเรียกแวะนะบุริน แวะใส่ซูชิครับ
แล้วแต่ชูชีไปล่องแก่งครับ
นี่ครับ แก๊งหัวฟ้าครับบุริน แก๊งหัวฟ้าครับเรามาครับนี่มันเราเหมือนเราไปเราไปเหมือนทำงานอ่ะทำงานเป็นวิศวกรตึกเออแล้วก็ใส่ใส่นี่ไป
สตง
เออ นี่ครับดูครับโอ้โห โคตรเยอะเลย ครับ
จะนั่งตรงไหน จะนั่งตรงกลาง ครับระวังเรือนะเออเลยกันจบ
น้ำเชี่ยวสัตว์อะบุริน น้ำน้ำเชี่ยวมากไหวไหมเนี่ย นี่พายเอง ยกมือยกนิ้วเอาไหวยกนิ้วหน่อย ไหวไหมยกนิ้วหน่อยเนี่ยเออบอกเลยนะครับแค่เห็นก็มันแล้วครับ มันไหม มันไหมบุ๊กลินว่าบุ๊ก เฮ้ยนอนแล้วมันอ่ะมันไหมว่า
มันมาก
แค่เห็นก็มันแล้วเนี่ยอยู่กับนี่ด้วยครับอยู่กับนี่ด้วยนี่ ใครเห็นครับมีดารา
ลุงพลไหวไหมเนี่ยลุงพล
ไหวนะครับ
เดี๋ยวมันมีแรงกว่านี้ใช่ไหมใช่ครับพี่มีแรงกี่เลเวล
ลองแก่งลองแก่ง
ตอนนี้ที่ที่เราจะไปตอนนี้เป็นเลเวลหนึ่งหรือเป็นเลเวลกลางหรือว่าเลเวลโหดอะพี่
น่าจะธรรมดาธรรมดา
นี่เลเวลหนึ่ง
ตอนนี้อยู่ประมาณเลเวลสาม
โอ้ย มีกี่เลเวลมีแปดสิบ มีแปดสิบ
จะแนะนำพี่คนหนึ่งครับพี่เป็นพี่ที่บอกเราตลอดคนนี้ครับ คนนี้ครับ
มึงไม่ว่ากูพายอยู่ เออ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 เดี๋ยวจะล้มมาดิ ไอ้มงน้ำเชี่ยวน้ำเชี่ยวน้ำเชี่ยวแล้ว โอ้โห น้ำเชี่ยวครับน้ำเชี่ยว โอ้โห อุ้ยทำไมเป็นงั้นนะพวกนี้ ออกระวัง อะไรวะเนี่ย น้ำกระเด็นมา ไปไปเอ้ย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 หัวเรือหัวเรือ บุ๊กบุ๊ก อีกร้อยเมตรครับอีกร้อยโอ้ยโอ้โหดูสไลเดอร์นี้ดิ
โดดได้เลยครับโดดได้เลย
สไลเดอร์นี้อย่างมัน
อันนี้เป็นสไลเดอร์
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหใจมันแม่งได้จริงเลย Brooklyn อันนี้เขาให้เล่นไหม
อันนี้เล่นได้ครับพี่พี่อยากเล่นเล่นได้
เอาไหม
ไปเด้
ไปยังไงอ่ะ
จอดเรือครับพี่แล้วค่อยเดินมาเล่นดีกว่า
เออเออ โอเคครับ หลังจากที่เราไปล่องแก่งมานะครับ
โอ้ย
เป็นไงครับ
บอยซิกบอย
มันไหม มันไหม
อันนี้คือเราได้ไปต่อปะ
ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้วใช่ไหม
สไลเดอร์กับอัน
รออันก่อนดิ เราจะ มาเล่นสไลเดอร์กันนะครับ
โอ้สไลเดอร์โคตรน่ากลัว
รอก่อนให้เอ๋ยเจอลงไปก่อนดิ
ลงได้ไม่เป็นไร
เอ๋ยเจอลงไปก่อน
มันจะมีบันไดเหล็กขึ้นตรงนี้ตรงนี้มันจะไม่แรงบันไดเหล็กว่ายมาขึ้นตรงนี้แต่กั้นไว้ใจไว้หน่อยก็ดี
บุกลีรอก่อน บุกลีรอก่อนบุกลีรอก่อน
บ้าไปรอหนูก่อนบ้ารอรับหนูก่อน
อ๋อให้ป้าไปก่อนเหรอ
โอเคโอเค
บุกครับป้าไปครับ
พร้อมครับเออ
ป้าไม่พร้อมครับ ไปครับ ไปไปไปมุด มันนะ โคตรมัน ขุนด่านขุนด่านประการชน
คุณด่าซิกมา
ถ้าขึ้นถ้าขึ้นเนี้ยมาไม่น่าจะไหว แต่เราเช่ารถกอล์ฟน่าจะไหว
มันจะลงเลยแล้ว
ไม่เป็นไรดีแล้ว
แม่ป๊าป๊าบอกว่าสู้นะ
ใครล่องก็ล่อง
สู้นะ
ใครล่องก็ล่องเราไม่ล่อง
ป้าเดี๋ยวหนูลองลองขับ
แล้วหนูจะขับเป็นเหรอลูก
หนูยังขาไม่ถึงเลยลูก
นี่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 เขื่อนบุรีนี่เขื่อนนะ
นี่ เจ๊อิงขับได้นะ
อ่าไปอีกมาครับไอ้มึงมึงลองก่อนลองก่อนลองก่อนให้ แล้วก็อย่าให้ไปถอดข้อขวาอยู่กลางถนนไว้เออ
เบรกด้วยนะเบรกตรงไหนรู้ป่ะ
ไปแล้วว่ะ
มันไม่ต้องเบรกมันขับขับไปเลย ไปสวยว่ะ
ฮะ
สวย ใช่แม่
เดือนหน้าไปเขาช่องลม
เนี่ยเนี่ย ครับผม อยู่บนรถกอล์ฟนะครับนี่ครับจะอิงขับ เจ๊อิงจะจะขับรถไปโรงเรียนแล้วก็เลยต้องมาซ้อมขับรถกอล์ฟครับ
เออมันดูสบายดีอ่ะป้าอิงขับไปมอแล้วได้ไหม
ดูบรรยากาศข้าง
แล้วมันก็ไปดับอยู่สะพานแล้ว
ๆดูบรรยากาศข้างๆครับนี่คือเขื่อนนะ
โอ้ไม่บวน
เขื่อนขุนด่านประการชนครับ เป็นเขื่อนที่เอาไว้กั้นน้ำระหว่างแม่น้ำแยงซีเกียงไปหาแม่น้ำแยงซีกง
แม่น้ำ
ใช่ไหมลูก
นครสวรรค์
เฮ้ย นี่นครนายกแม่
เออ มันจะมา
เหมือนกันแม่น้ำ
เอาเหรอ
เออ
แม่จูเอาเรื่องว่ะ
เอามาได้แล้วนี่ เขาซ่อมอยู่